เนี่ยเหรอแฟนลูก
สวัสดีค่ะคุณแม่
แม่จะขอยืมเงินสัก50,000ได้ไหมจ๊ะ
อะไรนะคะคุณแม่ ป้าคะ ป้า ป้าคะ ป้า เอ้าเรียกก็ไม่ได้ยิน เอ้า โห เงินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะป้า
โบ มัวทำอะไรเนี่ย
อ๋อเปล่าค่ะ
ซื้อน้ำเสร็จแล้วขึ้นรถได้แล้วเนี่ย ผมรอนานแล้วเดี๋ยวสาย
อ๋อค่ะ
มีอะไรเปล่าโบทำไมทำท่าทางแปลกๆ
เปล่าค่ะ
นี่คุณกดดันอะไรหรือเปล่า
กดดันเรื่องอะไรอะคะ
ก็เรื่องที่ผมจะพาคุณไปเจอแม่ครั้งแรกไง
อ๋อก็มีนิดหน่อยอะค่ะ
คุณไม่ต้องกังวลนะ แม่ผมท่านใจดี
ค่ะ
นั่งเลยคุณ แม่ครับ แม่ผมมาแล้ว
คุณแม่ไม่อยู่หรือเปล่าคะทิกเกอร์
เป็นไปไม่ได้นะ ผมบอกแม่แล้วนะว่าวันนี้จะพาแฟนมา ไม่น่าออกไปไหนนะ
อ้าวติ๊กเกอร์มาแล้วเหรอ
แม่ไปไหนมาครับ
แม่ไปตลาดมา กะว่าจะไปซื้อของมาทำกับข้าวให้แกกับแฟนไง
แล้วทำไมไม่บอกล่ะครับเมื่อกี้ผมก็เพิ่งไปแวะตลาดมาจะได้รับกลับมาด้วย เอ้า แล้วไหนล่ะครับของที่ซื้อมาทำกับข้าว
เออ คือว่าแม่ไม่ได้ซื้อนะจ๊ะ
ไม่ได้ซื้อ นี่อย่าบอกนะครับว่าไม่มีเงิน แต่ไม่น่าเป็นไปได้นะครับผมเพิ่งโอนเงินไป50,000
อ๋อ เปล่าเปล่าแม่แค่นึกได้ว่าที่บ้านน่ะมีกับข้าวอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้ซื้อ เนี่ยเหรอแฟนลูก
เออเออ เออสวัสดีค่ะคุณแม่
โบ เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมเสียงสั่นเชียว
น่าจะตื่นเต้นนะคะ
งั้นเดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำเย็นๆมาให้นะ
ครับ
อ้าว ดื่มน้ำดื่มท่ากันก่อนจ้ะ
ขอบคุณครับแม่
ติ๊กเกอร์ ดื่มน้ำเสร็จแล้วน่ะ ช่วยไปดูก๊อกน้ำในครัวให้แม่หน่อยสิ มันเสียมาหลายวันแล้ว
เอ้า เหรอครับ งั้นเดี๋ยวผมไปดูให้ตอนนี้เลย
หนูโบใช่ไหมลูก ดื่มน้ำก่อนสิ
ขอบคุณค่ะ
หนูโบ แม่มีเรื่องจะรบกวนน่ะ แม่จะขอยืมเงินสัก50,000ได้ไหมจ๊ะ
อะไรนะคะคุณแม่
คือแม่ทำเงินเจ้าติ๊กเกอร์หายน่ะ แม่ก็เลยจะขอยืมหนูก่อน เอาไว้แม่มีเงินแล้วแม่จะทยอยคืนให้นะจ๊ะ
คือหนูไม่มีให้คุณแม่ยืมหรอกค่ะ
อ้าวก็เห็นติ๊กเกอร์ว่าเขาให้เงินหนูใช้ แม่ก็คิดว่าหนูจะมีอะจ้ะ
คือว่าเงินที่ทิกเกอร์ให้หนูใช้หมดแล้วอะค่ะคุณแม่ หนูต้องขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรจ้า ไม่มีก็ไม่เป็นไร แม่ขอนะ อย่าบอกติ๊กเกอร์นะ ที่แม่ยืมเงินหนูนะ
ทำไมล่ะคะ
แม่ไม่อยากให้ติ๊กเกอร์มันรู้ว่าแม่ทำเงินหายนะ นะหนูโบนะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวแม่ไปเตรียมกับข้าวมาให้หนูก่อนนะ
ค่ะ อะไรกันเนี่ย เจอหน้ากันครั้งแรกก็ขอยืมเงินซะละ ถ้าเป็นลูกสะใภ้นะ ไม่ขอหนักกว่านี้เลยเหรอเนี่ย น้ำค่ะ ซ่อมก๊อกเสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วครับ
อ้าวแล้วคุณแม่ล่ะคะ
คุณแม่ทำกับข้าวอยู่ในครัวครับ
อืม ทิกเกอร์คะ คือว่าโบมีเรื่องจะคุยด้วยอะค่ะ
เรื่องอะไรเหรอครับ
คือว่าคุณแม่คุณนะคะ เมื่อกี้แกมาคุยกับโบแกขอยืมเงินโบอะค่ะ
ฮะ ขอยืมเงินคุณ
ใช่ค่ะ ขอยืมเงิน50,000 บาทค่ะ
เออ แล้วทำไมแม่ต้องขอยืมเงินคุณด้วยครับทำไมเขาไม่มาบอกผม
คุณแม่แกบอกว่าแกทำเงินหาย50,000 บาทนะคะ แกบอกว่ามันเป็นเงินที่คุณโอนให้ แกกลัวว่าคุณจะรู้อะค่ะ แกก็เลยมาแอบขอยืมเงินโบแล้วก็ไม่ให้โบบอกคุณด้วยนะคะ
เออ แล้วคุณให้ยืมไปไหมครับ
ความจริงแล้วโบก็อยากให้ยืมนะคะ แต่ว่าโบคิดว่าเรื่องแบบเนี้ยโบควรจะบอกคุณดีกว่าค่ะ
โห แม่นะแม่ สงสัยจะแก่แล้วครับ ก็เลยเผลอทำเงินหาย
อ่ะพอดีแม่มีขนมหวานอยู่ในครัวก็เลยเอามาให้กินกันก่อนนะลูก
ขอบคุณครับแม่ หน้าตาน่าทานมากเลยครับ โบ ผมขอยืมโทรศัพท์หน่อยสิ
ได้ค่ะหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ
แม่ครับ ผมโอนเงินให้แล้วนะครับ50,000
ฮะ ทิกเกอร์ นี่มันโทรศัพท์โบนะคะ
ผมรู้ แต่เงินคุณมันก็เงินผมไม่ใช่เหรอ ขอบคุณมากนะโบ ที่คุณบอกผม ไม่งั้นผมไม่รู้นะว่าแม่ผมทำเงินหาย
แล้วทำไมคุณไม่เอาเงินตัวเองโอนให้คุณแม่ล่ะคะ ทำไมถึงเอาเงินโบโอนไปล่ะคะ
ก็ผมโอนเงิน50,000คืนคุณแม่ไปไงครับ
หมายความว่ายังไงคะ คุณพูดเรื่องอะไรอะ
ก็เงิน50,000ที่แม่ผมทำหายอะอยู่ที่คุณไม่ใช่เหรอครับ
คุณพูดเรื่องอะไรคะ ฉันไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องเหรอครับ แล้วนี่อะไรครับ
คือคุณรู้ได้ยังไงคะ
ก็เพราะแม่ผมตั้งใจทำเงินหล่นไว้นั่นสิครับ
ตั้งใจ
ใช่ ฉันตั้งใจทำเงินหล่นต่อหน้าเธอเพื่อทดสอบเธอ แล้วเธอก็เก็บเงินนั้นไปไม่คืนฉันด้วย
อะไรนะครับ แม่จะทดสอบแฟนผมเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ จะมาเป็นลูกสะใภ้แม่น่ะ แม่ก็ต้องแน่ใจก่อนสิว่าแกได้คนดีจริงๆอ่ะ
แล้วแม่จะทดสอบโบเขายังไงครับ
แม่คิดแผนไว้แล้วแหละ แกโอนเงินให้แม่50,000ก็พอ
50,000แม่จะไปทำอะไรเยอะขนาดนั้นครับ
แกโอนมาเถอะนะ เดี๋ยวแม่บอก วันที่แกพาแฟนมาน่ะ พาไปแวะตลาดหน้าหมู่บ้านก่อนนะ
ทำไมอะครับ เป็นไงบ้างครับแม่
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านเลยเหรอแม่
จะผ่านได้ยังไง แค่ความซื่อสัตย์ก็ไม่ผ่านแล้ว เห็นไหม ถ้าแม่ไม่ทำแบบเนี้ย เราก็ไม่รู้ ว่าธาตุแท้ของคนน่ะเป็นยังไง ไม่เป็นไรนะลูก ไม่ดีก็หาใหม่
ทิกเกอร์คะ คุณแม่คะ คือว่าโบไม่ได้ตั้งใจนะคะ
ไม่ได้ตั้งใจ แต่เธอก็ไม่ยอมคืนให้ ความซื่อสัตย์เล็กๆน้อยๆอ่ะเธอยังไม่มีเลย แบบนี้เหรอ จะมาเป็นสะใภ้ฉัน
โบนะโบ ถ้าคุณไม่เห็นแก่เงิน คืนเงินให้แม่ผมแต่แรกเนี่ยก็จบแล้ว แต่เนี่ยคุณกลับเก็บเงินนั่นไว้เอง พอคุณเจอแม่ผมอีกครั้งนะ คุณก็กลับทำเงียบทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าคุณเป็นคนแบบนี้
ทิกเกอร์คะ โบขอโทษอะให้โอกาสโบเถอะนะคะ
ผมให้โอกาสคุณไม่ได้หรอกครับ พ่อแม่ผมบอกว่า คุณไม่ผ่าน
ทิกเกอร์คะคุณแม่คะแล้วทำไมคุณแม่ต้องทดสอบอะไรบ้าบอนี่ด้วยอะคะทำไมต้องให้เราสองคนเลิกกันด้วยอะคะ
ถ้าหนูเป็นคนดีน่ะต่อให้มีอะไรมาทดสอบแค่ไหนอ่ะหนูก็ย่อมผ่านมันไปได้เสมอ ทองแท้น่ะย่อมไม่แพ้ไฟ แต่นี่หนูมันทองเก๊
คุณแม่
เราเลิกเถอะนะโบ ผมคงไม่ได้ออกไปส่งคุณนะ อ่ะ นี่ค่าแท็กซี่
ทิกเกอร์นี่คุณไล่ฉันเหรอ
ก็เราไม่มีอะไรต้องเคลียร์กันแล้วนี่ คุณจะอยู่ให้อับอายอีกทำไม ไปเถอะโบ
โอ๊ย ทดสอบบ้าบออะไรก็ไม่รู้
หาแฟนใหม่ครั้งเนี้ย ต้องสแกนให้ดีละ